ชีวิตวิถีใหม่ วิถีไหนก็มีสุข สุขภาพดีกับ GE New Normal
ชีวิตวิถีใหม่นะคะวิธีไหนก็มีความสุขได้ถ้าหากว่าเรารู้เท่าทันโรคภัยไข้เจ็บต่างๆและนี่คือที่มาของรายการสุขภาพดีกับ GE New Normal ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยพายัพ FM 101.75 MHz หรือว่า PayapRadio นั่นเองค่ะ สุขภาพดีกับ GE New Normal นะคะก็เป็นรายการที่ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยพายัพร่วมกับสำนักศึกษาทั่วไปจัดขึ้นเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้น้องนักศึกษาที่เรียนในรายวิชาของ GE นะคะได้มีโอกาสได้มาเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพนะคะซึ่งจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังเป็นการเผยแพร่ความรู้สู่ชุมชนสู่สังคมทางด้านของสุขภาพนั่นเองค่ะและสำหรับในครั้งนี้นะคะเรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับเรื่องของแม่โรคที่ เด็กๆอาจจะไม่ค่อยเป็นนะคะแต่ว่าผู้ใหญ่เนี่ยค่ะเริ่มจะเป็นกันเยอะเลยนะคะเนื่องจากเขาบอกว่าพอคนเราอายุเยอะมากขึ้นเนี่ยมันจะย่อนยานไปหมดทั้งตัวแต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่จะตึงก็คือหูนั่นเองนะคะวันนี้ค่ะเรื่องของหูตึงนะคะน้องๆเขาก็จะมาพูดถึงเรื่องของความสำคัญของหูซึ่งเป็นอวัยวะที่เราใช้ในการรับฟังนะคะรวมถึงสาเหตุของหูตึงอาการของหูตึงแนวทางที่เราจะ ป้องกันแก้ไขอาการหูตึงเนี่ยมีอะไรบ้างเพราะว่าหูตึงเนี่ยไม่ได้เป็นเฉพาะคนแก่เท่านั้นเถียง <laughs> ในฐานะคนแก่คนหนึ่งเถียง <laughs> คนที่มีอายุน้อยๆก็อาจจะเป็นได้เหมือนกันนะคะแต่มันจะเป็นมาเป็นไปยังไงเนี่ยต้องให้น้องๆเขาคุยให้ฟังก่อนอื่นให้น้องเขาได้แนะนำตัวก่อนนะคะเชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาชั้นปีที่ 1 สาขาการบริการทางเภสัชกรรม คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยพายัพ ดิฉันนางสาวไรมีปรมาน ชื่อเล่นมิมี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปานชนกโกศลดิลกกุล ชื่อเล่นต้นหลิวค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอาบีดระยะหลง ชื่อเล่นอาบีดค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มพวกเรามีเกร็ดความรู้เล็กๆ เกี่ยวกับหนึ่งในโรคยอดฮิตที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนั่นเองค่ะ นั่นก็คือโรคหูตึงค่ะ
คุณผู้ฟังทราบไหมคะว่าหูเนี่ยสำคัญอย่างไร ในปัจจุบันนะคะ อาการหูตึงหรือโรคหูตึงนะคะ ไม่ใช่ปัญหาที่มีเฉพาะในผู้สูงอายุนะคะ แต่ยังเป็นปัญหาสำหรับคนวัยทำงานและวัยรุ่นอีกด้วยนะคะ อาการหูตึงเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ใช่อาการที่อันตรายเท่ากับโรคอื่นๆนะคะ แต่ก็สามารถส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันได้นะคะ ทั้งปัญหาเรื่องการสื่อสาร ปัญหาการสูญเสียความมั่นใจ จนอาจนำไปสู่ภาวะเครียดหรือเป็นซึมเศร้าได้เลยนะคะ ซึ่งจากบทความของ WHO นะคะ ได้ระบุว่าภายในปีคริสตศักราช 2050 นะคะ จะมีผู้คนมากกว่า 2.5 พันล้านคนนะคะ จะประสบกับปัญหาการสูญเสียการได้ยินค่ะ และอย่างน้อย 700 ล้านคนนะคะ หรือ 1 ใน 10 คนนะคะ จะเข้าการรับการรักษาเกี่ยวกับการได้ยิน ซึ่งจะเป็นคนหนุ่มสาวกว่า 1,000 ล้านคนนะคะ จะมีความเสี่ยงที่จะสูญเสียการได้ยินจากพฤติกรรมการฟังที่ไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ นอกจากนี้กว่า 5% ของประชากรโลกหรือประมาณ 430 ล้านคนเลยทีเดียวนะคะ อาจต้องการการฟื้นฟูปัญหาสูญเสียการได้ยินค่ะ ซึ่งข้อมูลจากแพทย์โรงพยาบาลราชวิถีรวมถึงนายแพทย์เจษฎาโชคดำรงสุขนะคะ ซึ่งเป็นปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ได้ระบุว่าในประเทศไทยพบผู้มีปัญหาทางการได้ยินมากกว่า 2.7 ล้านคนนะคะ ซึ่งโดยกลุ่มวัยรุ่นและกลุ่มวัยทำงานนะคะ จะมีแนวโน้มหูเสื่อมเพิ่มมากขึ้นค่ะ ซึ่งปัญหาการสูญเสียการได้ยินมาจากหลายหลายสาเหตุมากเลยนะคะ โดยสาเหตุที่สำคัญนะคะ ก็คือเป็นความผิดปกติตั้งแต่กำเนิดจากสาเหตุทางกรรมพันธุ์นะคะ หรือจากการได้รับยาบางตัวที่ก่อให้เกิดพิษต่อประสาทหูนะคะ นั่นคือยาต้านมะเร็ง ยาปฏิชีวนะบางชนิดนะคะ รวมถึงการติดเชื้อแบคทีเรียหรือไวรัสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคไข้สมองอักเสบ คางทูม และงูสวัดนะคะ แต่คุณผู้ฟังทราบไหมคะว่าการประกอบอาชีพหรืออยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีเสียงดังนะคะ หรือแม้แต่การใส่หูฟังเป็นเวลานานนะคะ ก็สามารถทำให้เซลล์รับฟังเสื่อมลงได้ค่ะ ซึ่งจะส่งผลให้การได้ยินลดลง และเกิดอาการหูตึงได้ค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นสาเหตุของหูตึงนะคะที่น้องเขาได้พูดคุยให้เราได้รับฟังแม่พอบอกว่าใส่หูฟังนานๆนี่ดิฉันเริ่มหนาวๆเลยนะคะเพราะว่าจัดรายการก็ต้องใส่หูฟังนานๆแต่ว่าหูฟังที่ฟังจัดรายการเนี่ยก็ไม่ได้เปิดเสียงดังมากเกินไปนี่ก็น่าจะรอดอยู่นะ <chuckles> เพราะว่าอย่างน้อยๆก็กลับบ้านไปนี่ แม่บ่นยังได้ยินอยู่แสดงว่าหูยังดี <chuckles> ต่อไปนะคะเราจะฟังกันถึงเรื่องของอาการของโรคหูตึงกันบ้างนะคะเราจะได้รู้ว่าเอ๊ะเข้าข่ายหูตึงหรือยังนะคะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ อาการของโรคหูตึงนะคะ จะสามารถเกิดขึ้นเพียงชั่วคราว หรืออาจเกิดขึ้นอย่างถาวรได้ค่ะ โดยผู้ป่วยนะคะ มักจะขอให้คนอื่นพูดซ้ำๆ ช้าๆ และดังๆ เพราะคิดว่าคนอื่นพูดพึมพำหรือพูดไม่ชัดพอค่ะ มักจะมีปัญหาด้านการได้ยิน โดยเฉพาะเวลาที่มีเสียงรบกวนแทรก หรือเมื่ออยู่ในที่ที่มีคนจำนวนมาก ชอบถามคำถามซ้ำๆ ได้ยินเสียงพยัญชนะต่างๆ ไม่ถนัดชัดเจน เอามือป้องหูไปด้วยในขณะที่ฟังคนอื่นพูด ต้องหันหน้าไปหาคนพูด หรือต้องโน้มตัวลงไปใกล้ๆถึงจะได้ยินค่ะ ชอบเร่งเสียงโทรทัศน์ วิทยุ หรือฟังเพลงในระดับเสียงที่ดังกว่าปกติ รู้สึกวิงเวียน ได้ยินเสียงกริ่ง หรือเสียงหึ่งๆอยู่ในหู อาจหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่ต้องพูดคุยกับคนอื่นๆ เพราะมีปัญหาด้านการได้ยิน หรือต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการฟังคนอื่นพูด จนอาจทำให้รู้สึกเครียดหรือเหนื่อยได้ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาดูกันว่าแค่ไหนถึงจะเรียกว่าหูตึง หูตึงคือภาวะที่ความสามารถในการได้ยินลดลง ซึ่งมีระดับความรุนแรงของการสูญเสียการได้ยิน แบ่งเป็นระดับต่างๆค่ะ เริ่มจากระดับปกติ คือการได้ยินเสียงพูดคุยเนี่ยในระดับ 0-25 เดซิเบล ระดับหูตึงน้อย ไม่สามารถได้ยินเสียงกระซิบ มีระดับการได้ยินอยู่ที่ 26-40 เดซิเบล ระดับหูตึงปานกลาง ไม่ได้ยินเสียงพูดในระดับปกติ ระดับเสียงเพิ่มขึ้นเป็น 41-55 เดซิเบล ระดับหูตึงมาก ไม่ได้ยินแม้คนที่พยายามจะพูดเสียงดัง ต้องใช้เสียงดังในระดับ 56-70 เดซิเบล และระดับหูตึงขั้นรุนแรง เมื่อตะโกนก็ยังไม่ได้ยินด้วยระดับเสียง 71-90 เดซิเบล นอกจากนี้ระดับหูหนวกเนี่ยคือต้องใช้ระดับเสียงมากกว่า 91 เดซิเบลขึ้นไปค่ะ หัวข้อต่อมานะคะ จะเป็นการตรวจหรือวินิจฉัยอาการหูตึงค่ะ เมื่อเข้าพบแพทย์ แพทย์จะสอบถามเกี่ยวกับประวัติสุขภาพและอาการของผู้ป่วย จากนั้นจะตรวจร่างกายและตรวจดูที่หูของผู้ป่วย เพื่อหาสาเหตุของอาการค่ะ โดยดูว่ามีขี้หูอุดตัน ติดเชื้อในหู หรือมีปัญหาอื่นๆที่เกิดขึ้นภายในหูหรือไม่ จากนั้นจะตรวจการได้ยินทั่วไป โดยแพทย์จะทดสอบว่าผู้ป่วยสามารถได้ยินเสียงกระซิบ หรือเสียงเบาๆ เช่นเสียงถูมือได้ดีเพียงใดค่ะ จากนั้นจะเป็นการตรวจโดยใช้อุปกรณ์ การตรวจอย่างแรกนะคะ เป็นการตรวจด้วยหูฟัง เป็นการทดสอบความสามารถในการได้ยินที่หูทีละข้าง โดยการฟังเสียงในระดับและโทนเสียงที่ต่างกันด้วยหูฟัง ซึ่งผู้ป่วยอาจต้องใส่อุปกรณ์ไว้ที่กระดูกหลังหู เพื่อดูว่าการสั่นของเสียงสามารถลอดผ่านเข้าไปในหูของผู้ป่วยได้มากเพียงใด การตรวจอย่างที่2เป็นการตรวจด้วยส้อมเสียงค่ะ แพทย์จะใช้ส้อมเสียงสำหรับทดสอบการได้ยินไว้ที่หูทั้งสองข้างของผู้ป่วย จากนั้นเคาะส้อมเสียงแล้วสอบถามว่าผู้ป่วยได้ยินเสียงของส้อมเสียง หรือรู้สึกได้ถึงการสั่นสะเทือนในหูแต่ละข้างหรือไม่ค่ะ และการตรวจอย่างสุดท้ายนะคะ จะเป็นการตรวจหูชั้นกลาง จะเป็นการใส่อุปกรณ์ตรวจเข้าไปในหูของผู้ป่วย ซึ่งอุปกรณ์นี้จะสร้างแรงดันที่ทำให้แก้วหูเกิดการสั่นสะเทือนค่ะ
ค่ะคุณผู้ฟังได้ฟังน้องเขาบอกถึงเรื่องของ การทดสอบนะเรื่องของการหูตึงก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าถ้าเกิดว่าคนข้างๆตัวพูดแล้วฮะฮะฮะหลายๆรอบนี่อาจจะต้อง นึกถึงเรื่องของหูตึงนี้ไว้ก่อนอาจจะต้องไปหาคุณหมอดูนะคะถ้าฮะบ่อยเหลือเกินเนี่ยค่ะ ส่วน หัวข้อต่อไปนะคะที่จะคุยกันก็คือเป็นเรื่องของการรักษานะคะอาการหูตึงแล้วก็ภาวะแทรกซ้อนนะคะเชิญน้องท่านต่อไปเลยค่ะ
ค่ะต่อมานะคะเป็นการรักษาอาการหูตึงและภาวะแทรกซ้อนค่ะ การรักษาอาการหูตึงขึ้นอยู่กับสาเหตุและความรุนแรงของอาการนะคะ การกำจัดขี้หูที่อุดตัน หากผู้ป่วยหูตึงเพราะมีขี้หูที่อุดตัน รักษาได้โดยการล้างหู ใช้ยาหยอดหู ใช้อุปกรณ์สุญญากาศดูดขี้หูออกมา การใส่เครื่องช่วยฟังเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยฟังขนาดที่พอดีกับหู ช่วยให้ผู้ป่วยได้ยินเสียงที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ส่วนใหญ่นำไปใช้กับผู้ป่วยที่หูตึง เนื่องจากหูชั้นในได้รับความเสียหายค่ะ การฝังประสาทหูเทียม เป็นการผ่าใส่เครื่องมือขนาดเล็ก เรียกว่าประสาทหูเทียมเข้าไปที่หูชั้นใน โดยประสาทหูเทียมทำหน้าที่แทนบริเวณหูชั้นในที่ได้รับความเสียหาย การรักษานี้มักนำไปใช้กับผู้ป่วยหูตึง ที่มีความผิดปกติเกิดขึ้นบริเวณประสาทรับเสียงเท่านั้นนะคะ ค่ะการรักษาอย่างสุดท้ายเป็นการรักษาโดยวิธีการผ่าตัด ผู้ป่วยต้องเข้ารับการผ่าตัดหากอาการหูตึงเกิดจากสาเหตุ ตัวอย่างนะคะ การติดเชื้อในหูซ้ำๆ อาการบาดเจ็บที่หูอย่างรุนแรง โรคหินปูนเกาะกระดูกหู แพทย์นะคะจะใส่ท่อเล็กๆในหูของผู้ป่วย เพื่อป้องกันการติดเชื้อ และช่วยระบายของเหลวในหูออกมาค่ะ ในส่วนต่อมาภาวะแทรกซ้อนของอาการหูตึง อาการหูตึงส่งผลเสียต่อสภาพจิตใจและความเป็นอยู่ของผู้ป่วย ทำให้มีปัญหาในการเข้าใจผู้อื่น ผู้ป่วยบางรายนะคะ เกิดความเครียด ความรู้สึกหดหู่ คิดว่าคนอื่นโกรธที่ตนเองไม่ได้ยิน โดยเฉพาะในผู้ป่วยสูงอายุค่ะ ผู้ป่วยบางรายจะไม่ยอมรับว่าตนไม่ได้ยิน และทำการปฏิเสธการรักษา เพราะฉะนั้นคนรอบข้างนะคะ ต้องอธิบายให้ผู้ป่วยเข้าใจถึงความจำเป็นในการตรวจรักษา และพาผู้ป่วยพบแพทย์ เพราะสามารถช่วยให้ผู้ป่วยสามารถสื่อสารกับคนอื่นได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น ทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และกลับมามีความมั่นใจในการพูดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นการรักษานะคะแล้วก็ภาวะแทรกซ้อนจากอาการหูตึงค่ะที่น้องเขาได้นำมาเล่าสู่ให้กับเราได้รับฟังกันนะคะพูดถึงเรื่องของหูตึงเนื่องจากการที่มีขี้หูอุดตันเนี่ยค่ะเคยเห็นคลิปนะคะในแอปพลิเคชัน TikTok ในบางคลิปเนี่ยที่แหมไม่น่าเชื่อว่าหูคนเรานี่จะสามารถ แคะขี้หูออกมาได้เกือบกิโลได้นะบางคนนี่แบบไม่น่าเชื่อเลยเอ๊ะขี้หูมันเข้าไปอยู่ในหูอะไรได้ถึงจะขนาดนั้นเนี่ยก็ไม่แปลกใจเลยนะคะที่บางครั้งเนี่ยอาจจะ ขี้หูเยอะเกินไปจนกระทั่ง ทำให้หูตึงนะคะหรือว่าประสิทธิภาพการได้ยินลดลงก็พยายามตรวจสอบตัวเองดีๆนะคะถ้ารู้สึกว่าผิดปกติก็ไปหาคุณหมอดีที่สุดเลยค่ะค่ะคุณผู้ฟังคะยัง คงอยู่กับเรื่องราวของโรคหูตึงนะคะ ในช่วงของสุขภาพดีกับ GE New Normal ค่ะ ดิฉันอนุมาชัยเศรษฐ์ค่ะ ยังไม่ได้ไปไหนอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังตรงนี้ พร้อมกับน้องๆนักศึกษาที่น่ารักน่ารักนะคะอีก2ท่านที่ยังไม่ได้แนะนำตัวเลย ให้น้องเขาแนะนำตัวก่อนนะคะ เชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับพวกเราหลังจากฟังเพลงสบายๆกันไปแล้วนะคะ พวกเรานักศึกษาชั้นปีที่ 1 สาขาการบริบาลทางเภสัชกรรม คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยพายัพค่ะ ดิฉันนางสาวพิชยาพรศรีทรัพย์ ชื่อเล่นยงยีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเสดาคุมชราทิพย์ชื่อเล่นมิมี่ค่ะ
หลังจากที่เรารู้อาการและสาเหตุไปแล้วนะคะ ต่อมาเรามาทราบวิธีการป้องกันอาการหูตึงของเรากันค่ะ อาการหูตึงที่เกิดขึ้นจากบางสาเหตุ อาจเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงและป้องกันได้ยาก วิธีต่อไปนี้นะคะ จะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคเกี่ยวกับหู และบรรเทาความรุนแรงของอาการหูตึงที่เกิดขึ้น เมื่อมีอายุเพิ่มขึ้นได้ค่ะ หลีกเลี่ยงการอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีเสียงดังรบกวน หากเสียงที่ได้ยินมีความดังเกิน 85 เดซิเบลนะคะ จะก่อให้เกิดอันตรายต่อหู โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากได้ยินเสียงนั้นเป็นเวลานาน ไม่ว่าจะเป็นเสียงการจราจรบนท้องถนน เสียงเพลงระดับที่ดังที่สุดจากหูฟังค่ะ หากต้องการอยู่ในสถานที่ที่มีเสียงดังรบกวน ให้ใช้หูฟังชนิดครอบหู เพื่อกันเสียงรบกวนจากภายนอก แทนการเพิ่มเสียงเพลงเพื่อกลบเกลื่อนเสียงรบกวน และใส่ที่อุดหูเมื่ออยู่ในคอนเสิร์ต เมื่อไปว่ายน้ำ หรือเมื่อต้องทำงานเป็นนักดนตรีค่ะ หลีกเลี่ยงกิจกรรมที่ส่งผลเสียต่อการได้ยิน ไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลง ฟังวิทยุ หรือโทรทัศน์ในระดับเสียงที่ดังจนเกินไปค่ะ การเข้ารับการทดสอบการได้ยินอย่างสม่ำเสมอนะคะ หากต้องทำงานในสถานที่ที่มีเสียงดัง และข้อสำคัญอีกข้อนะคะ ไม่ยัดสิ่งของเข้าไปในหู เช่น นิ้วมือ ที่ปั่นหู สำลี หรือกระดาษทิชชู่ค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถดูแลสุขภาพหูได้ง่ายๆ ด้วยวิธีดังต่อไปนี้ค่ะ ห้ามแคะหรือปั่นหูด้วย cotton bud ห้ามนำ cotton bud ไปชุบแอลกอฮอล์หรือน้ำเกลือ แล้วนำมาแคะหูเด็ดขาดนะคะ เพราะจะทำให้รูหูแห้งเกินไป และหากของเหลวนั้นไหลลงข้างในชั้นหู อาจทำให้เกิดการระคายเคือง อักเสบ หรืออาจทำให้เป็นโรคหูหนวกได้ค่ะ หากต้องการใช้ cotton bud ให้ใช้ทำความสะอาดเพียงบริเวณใบหู และบริเวณปากรูหู หากน้ำเข้าหูทุกครั้งเมื่ออาบน้ำหรือว่าสระผมนะคะ ให้ใช้สำลีอุดหูก่อนสระผมค่ะ ถ้ารู้สึกว่าน้ำเข้าหู ให้เอียงหูข้างนั้นลง เขย่าหัวเบาๆ หรือว่ากระโดดเบาๆนะคะ ให้น้ำออกจากหูเอง หลีกเลี่ยงการใช้ cotton bud เช็ดเข้าไปในรูหูค่ะ หรือหากท่านผู้ฟังรู้สึกหูอื้อ น้ำเข้าหูนานกว่าปกติ รู้สึกว่ามีอะไรเข้าไปในหู หรือมีการผิดปกติ ให้รีบไปพบแพทย์ นะคะ แล้วก็อย่าพยายามเช็ดหรือว่าแคะข้างในหูเองเด็ดขาด พี่ต่อคิดว่าการดูดขี้หูจำเป็นไหมคะ
ทำไม่เป็นอย่าดูดเองดีกว่าเนาะ <laughs> คิดว่ามันก็อาจจะจำเป็นถ้าหากว่ามันไม่ได้ยินแล้วเรารู้สึกว่าต้องไปหาหมอแต่ว่าดูดเองนี่ไม่ค่อยเห็นว่าเอ๊ะน่าจะกล้าดูดสักเท่าไหร่ค่ะแล้วตกลงมันจำเป็นไหมคะเนี่ย
ที่จริงนะคะไม่มีความจำเป็นเลยนะคะอ้างอิงจากแนวการดูแลรักษาของราชวิทยาลัยของสหรัฐอเมริกาค่ะ
อ๋อ ค่ะ
แนะนำว่าไม่มีความจำเป็นต้องนำขี้หูออกจากรูหูนะคะ ถ้าขี้หูนั้นไม่ได้ก่อให้เกิดปัญหาต่างๆ เช่น มีการสะสมของขี้หูแน่นหรือว่าภายในรูหูจนทำให้การได้ยินเสียงลดลงค่ะ
นะคะดังนั้นก็ ถ้า ดูว่างๆนะก็ไม่ต้องดูดขี้หูเล่นนะคะ <chuckles> อันตรายมากกว่านะแล้วทีนี้สำหรับคนบางคนอย่างที่เมื่อกี้พี่ต่อคุยให้ฟังว่าเคยเห็นในคลิปแอปพลิเคชัน TikTok อะที่เขาไปหาหมอแล้วก็หมอก็แค่ดูดๆมารู้สึกแบบก้อนใหญ่มากเนี่ยแล้วใครบ้างนะคะที่ควรจะต้องไปหาหมอเพื่อที่จะแบบว่าแคะหูหรือว่าดูดขี้หูเนี่ยค่ะ
คนที่ต้องได้รับการดูดขี้หูนะคะ คือคนที่มีขี้หูอุดตัน ซึ่งส่วนใหญ่จะไม่มีอาการค่ะ เนื่องจากสะสมของขี้หูนะคะ เกิดขึ้นอย่างช้าๆ ทำให้ไม่สังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลง จนกระทั่งสะสมเป็นจำนวนมากค่ะ ซึ่งอาการนะคะเราสามารถสังเกตเองได้ง่ายๆนะคะ คือการได้ยินเสียงลดลง หรือว่ามีอาการเจ็บภายในรูหูค่ะ หรือว่ารู้สึกเหมือนกำลังใส่ที่อุดหูอยู่ตลอดเวลาการได้ยินเสียงผิดปกติภายในใบหูค่ะ หรือว่ามีขี้หูหรือของเหลวไหลออกจากหูค่ะ แล้วก็ไม่ควรพยายามดูดขี้หูด้วยตัวเองนะคะ เนื่องจากจะทำให้เกิดปัญหาขี้หูอุดตันตามที่ได้กล่าวไปค่ะ และอาจทำให้เยื่อแก้วหูนะคะฉีกขาดได้ค่ะ หากต้องการดูดขี้หูจะทำได้โดยแพทย์เฉพาะทางหูคอจมูกนะคะ ให้ผู้ป่วยนะคะ ที่มีอาการข้างต้นนะคะ สามารถไปพบแพทย์ได้ค่ะ ซึ่งแพทย์นะคะจะใช้เครื่องมือสำหรับดูดขี้หูโดยเฉพาะค่ะ
เดี๋ยวนี้นะพี่เห็นในแอปพลิเคชันขายของมันมีเครื่องมือดูดขี้หูหรือว่าแบบเครื่องมืออุปกรณ์แคะหูนี่มันแปลกใจว่าเฮ้ยมันจะใช้ได้เหรอเราจะทำได้เองจริงเหรออะไรเงี้ยนะคะเอาเป็นว่าถ้าไม่แน่ใจอย่าทำเองดีกว่านะคะเสี่ยงเลยแทนที่หูอาจจะแบบอาจจะได้ยินบ้างนะจะกลายเป็นไม่ได้ยินเลยนะคะค่ะต่อไปเราจะมาคุยเรื่องของการตรวจหูใช่ไหมคะอย่างที่บอกไปนะคะว่าถ้ามีความผิดปกติอะไรนะก็ อย่าสันนิษฐานเองนะคะอย่าเป็นนายแพทย์หรือว่าแพทย์หญิงด้วยตัวเองไปหาคุณหมอดีกว่านะคะค่ะก็เดี๋ยวให้น้องเข้ามาพูดถึงเรื่องของแนวทางในการตรวจหูกันดูค่ะ
ค่ะโรคทางหูนะคะสามารถเกิดได้กับทุกเพศทุกวัยค่ะทั้งวัยเด็กวัยผู้ใหญ่และวัยสูงอายุทุกคนควรเข้ารับการตรวจหูเพื่อประเมินสุขภาพของหูอย่างสม่ำเสมอนะคะไม่ใช่แค่ของอาการหูตึงแต่เป็นของโรคทางหูทุกๆโรคเลยค่ะโดยวันนี้นะคะจะแบ่งเป็น4ช่วงวัยค่ะวัยแรกนะคะทารกขวบปีแรกค่ะซึ่งเป็นการตรวจเพื่อคัดกรองภาวะหูหนวกและหากพบความผิดปกติจะทำให้สามารถวางแผนการรักษาเพื่อแก้ไขความพิการแต่กำเนิดได้ค่ะวัยต่อมานะคะคือวัยปฐมวัยค่ะที่มีความเสี่ยงโรคหูหนวกเฉียบพลันและเรื้อรังหรืออาจจะมีการที่สิ่งแปลกปลอมหรือแมลงนะคะเข้าไปติดในหูหรืออาจจะเป็นการบาดเจ็บจากการรู้เท่าไม่ถึงการของการเล่นซนของเด็กๆค่ะต่อมานะคะเป็นวัยผู้ใหญ่ค่ะวัยผู้ใหญ่นะคะจะเป็นวัยที่ต้องเจอมลภาวะทางเสียงติดต่อกันเป็นเวลานานจากการทำงานหรืออาจมีพฤติกรรมการบริโภคหมูดิบซึ่งอาจก่อให้เกิดโรคไข้หูดับได้ค่ะสุดท้ายคือวัยผู้สูงอายุค่ะวัยนี้จะเป็นวัยที่เริ่มควรตรวจมากที่สุดเพราะว่ามีการเสื่อมทางการได้ยินนะคะทำให้เกิดอาการหูตึงได้ง่ายกว่าวัยอื่นๆค่ะ
ค่ะสำหรับการตรวจหูก็จะแบ่งออกเป็น4ช่วงวัยอย่างที่น้องเขาบอกนะคะคือตั้งแต่เด็กเล็กๆแบบทารกงอแงงอแงนะคะรวมถึงโตขึ้นมาอีกนิดนึงเป็นเด็กปฐมวัยนะคะแล้วก็วัยผู้ใหญ่ที่ต้องทำงานแบบที่เสียงดังเยอะๆอย่างบางทีพี่ต่อเห็นคนงานตัดหญ้าของมหาลัยขนาดเราอยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงตัดหญ้ารู้สึกแบบ
ใช่ค่ะ
มันแบบเสียดหูเหลือเกินแต่ว่าเขาต้องแบบถือเครื่องตัดหญ้าใกล้ๆเลยนะคะแต่กลุ่มคนจำพวกนี้ค่ะที่ต้องทำงานกับเสียงดังๆก็ควรที่จะต้อง ไป หาหมอถ้าเกิดว่ามีอาการผิดปกติทางการได้ยินนะคะรวมถึงผู้สูงอายุนะคะอย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าอายุเพิ่มมากขึ้นนะคะ หย่อนยานทุกอย่างยกเว้นหูนะคะที่ตึงๆนะคะทีนี้ความเชื่อเรื่องหูตึงนะคะมันก็จะมีความเชื่อหลายหลายอย่างนะคะบางอย่างก็เอ๊ะจริงหรือเปล่านะบางอย่างเอ๊ะจะใช่ไหมหนอ ต้องมาฟังน้องเขาคุยให้ฟังกันต่อนะคะว่าความเชื่อเรื่องหูตึงนะคะอันไหนจริงอันไหนไม่จริงค่ะ
ใช่ค่ะ เราจะมาพูดถึง 4 ความเชื่อเรื่องหูตึงนะคะ คุณผู้ฟังอาจจะเคยได้ยินผ่านหูมาบ้างนะคะ ว่าความเชื่อหูตึงมีอะไรบ้าง วันนี้จะมายก 4 ความเชื่อค่ะ ว่าเรื่องไหนจริงหรือหลอกกันนะคะ ความเชื่อที่ 1 ค่ะ หูตึงเกิดจากอายุที่มากขึ้นค่ะ เรื่องนี้จริงนะคะ เพราะหูชั้นในและเส้นประสาทหูจะเสื่อมลงตามอายุ 1 ใน 3 ของคนที่มีอายุมากกว่า 65 ปีจะมีโอกาสหูตึงค่ะ ต่อมานะคะ ความเชื่อที่ 2 หูตึงกินยาแก้อักเสบรักษาได้ พี่ต่อคิดว่าจริงไหมคะ
อันนี้ไม่น่าใช่เนาะ แก้อักเสบมันก็น่าจะแบบว่าอักเสบ ตามร่างกายหูได้ด้วยเหรออันนี้ไม่แน่ใจเลยสรุปแล้วจริงหรือไม่จริงคะเนี่ย
ใช่ค่ะ การกินยาแก้อักเสบไม่รักษาอาการหูตึงนะคะ คุณผู้ฟังคนไหนกำลังเชื่อความเชื่อนี้อยู่นะคะ อยากให้ลองเปลี่ยนมุมมองดูนะคะ เพราะหูตึงเป็นอาการที่เกิดจากการเสื่อมตามวัย การกินยาแก้อักเสบจึงไม่สามารถช่วยได้ค่ะ ผู้สูงอายุส่วนใหญ่มักต้องกินยาหลายชนิดเพื่อรักษาโรคที่เป็นอยู่ ยาแก้อักเสบอาจช่วยได้ในกรณีติดเชื้อที่หู แต่ควรระมัดระวังนะคะ เพราะยาแก้อักเสบบางชนิดอาจเป็นพิษต่อหูได้นั่นเองค่ะ ความเชื่อต่อมานะคะ หูตึงใช้เครื่องช่วยฟังได้ ยงยีคิดว่าจริงไหมคะ ใช้เครื่องช่วยฟัง
อืมคิดว่าได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ ความเชื่อนี้จริงนะคะ เครื่องช่วยฟังทำหน้าที่ช่วยขยายเสียงทำให้การได้ยินของเราดีขึ้น เครื่องช่วยฟังสามารถช่วยในกรณีที่ผู้ป่วยไม่ได้เป็นมานานหรือว่าไม่ได้หูตึงมากนะคะ โดยที่จะต้องพบแพทย์เพื่อตรวจเช็คการได้ยินในแต่ละระดับก่อน และใส่เครื่องช่วยฟังที่เหมาะสมต่อการได้ยินของตัวเอง เพราะหากไปซื้อมาเองอะค่ะ จะไม่สามารถพอดีกับรูหูของตัวเองแล้วอาจจะไม่ได้มาตรฐานค่ะ สุดท้ายค่ะ หูตึงผ่าตัดรักษาให้หายได้ ขออนุญาตถามพี่ต่ออีกรอบ คิดว่าได้ไหมคะผ่าตัด
อันนี้น่าจะได้นะเพราะว่าการรักษาเนี่ยบางทีการผ่าตัดก็อาจจะเป็นทางสุดท้ายทางเลือกสุดท้ายหรือเปล่านะคะใช่ไหมคะ
อาจจะเป็นทางเลือกสุดท้ายกับโรคอื่นๆนะคะ แต่ว่ากับหูตึงไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ ไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ เพราะว่าหูตึงนะคะ เกิดจากการเสื่อมตามอายุของหูชั้นในค่ะ การผ่าตัดจึงไม่สามารถช่วยได้นะคะ แต่ถ้าคนไข้มีอาการหูตึง แล้วก็มีความผิดปกติอย่างอื่นร่วมด้วย เช่น มีเยื่อแก้วหูทะลุ มีน้ำขังในหูชั้นกลาง หรือมีความผิดปกติของกระดูกหู กรณีนี้นะคะ สามารถผ่าตัดรักษาได้ค่ะ เช่นเดียวกับโรคหูหนวกนะคะ ที่ใช้การผ่าตัดประสาทหูเทียมได้ แต่ว่าการผ่าตัดไม่สามารถรักษาอาการหูตึงได้โดยตรงนะคะ เพราะเป็นอาการที่เป็นแล้วเป็นเลยค่ะ แต่อาจใช้เครื่องช่วยฟังช่วยบรรเทาอาการได้อย่างที่พูดไปข้างต้นค่ะ สรุปนะคะ ปัจจุบันอาการหูตึงไม่สามารถรักษาให้หายได้ แต่สามารถใส่เครื่องช่วยฟังเพื่อชะลอการเสื่อมของเส้นประสาทได้ หูตึงนะคะ เป็นภาวะที่ไม่มีใครอยากให้เกิด การดูแลสุขภาพหูที่ดี จะสามารถช่วยชะลอและลดความเสี่ยงการเกิดหูตึงก่อนวัยอันควรได้ค่ะ หูเป็นอวัยวะสำคัญที่ไม่อาจมองข้ามนะคะ เพราะจะเป็นอวัยวะที่ช่วยในการสื่อสาร การเรียนรู้ การทำงาน รวมถึงการใช้ชีวิต การตรวจหูและช่วยให้เราสามารถทราบถึงสุขภาพหู และหากพบความผิดปกติตั้งแต่ระยะแรกๆ จะเป็นประโยชน์ต่อการวินิจฉัยและการรักษาที่ถูกต้องค่ะ เราทราบดีนะคะว่าการสูญเสียการได้ยินมีผลกระทบต่อการใช้ชีวิต และสภาพจิตใจเป็นอย่างมาก เพราะการสูญเสียการได้ยินทำให้เราตัดขาดจากการสื่อสารกับคนภายนอก และอาจส่งผลกระทบต่อจิตใจได้ค่ะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังอย่าลืมดูแลรักษาหูตัวเองกันนะคะ ขอบคุณที่รับฟังพวกเราทั้ง 5 คนมาจนจบค่ะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ต้องขอบคุณน้องๆมากๆเลยนะคะดิฉันได้ความรู้ใหม่อีกแล้วคุณผู้ฟังค่ะหน้าเหี่ยวเลยยังไปแบบศัลยกรรมดึงหน้าให้ตึงได้แต่หูตึงตามอายุนะคะผ่าตัดให้ตึงไม่ได้นะคะดังนั้นเนี่ยก็อย่างที่น้องเขาแนะนำนะคะว่าอะไรที่เขาบอกไว้นะคะว่าให้ระมัดระวังนะคะ เรื่องของหูตึงเช่นทำงานเสียงดังเกินไปหรือว่ากินยาอะไรไปเรื่อยนะการดูแลผิดๆของตัวเองเนี่ยก็อาจจะส่งผลที่จะทำให้เกิดอาการหูตึงก่อนวัยอันควรได้นะคะดังนั้นก็ต้อง พยายามที่จะดูแลตัวเองให้ดีๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งสุขภาพของหูที่มองข้ามไม่ได้เลยนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวใคร นินทาเดี๋ยวไม่ได้ยินค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับน้องๆกลุ่มนี้ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่ วิถีไหนก็มีสุข สุขภาพดีกับ GE New Normal.